นี่กูฝากถึงมึงนะบักโจนะ ปากดีนะมึงนะ ปากดีนะมึงนะมึงโพสต์อย่างนี้หมายความว่าไงโจ อย่าปากดีหลายน้องเด้อ นะถ้าไม่พอใจทักได้นะ ถ้าไม่พอใจทักหากูได้เลยไอ้โจโจ๋โซเชียลเอ่ยชื่อเลยนะ มึงโพสต์แบบนี้หมายความว่าจังไหนฮะ มึงโพสต์แบบนี้หมายความว่าจังไหน กูเนี่ยบ้านติดชายแดน ฮะ ปากกระบอกปืนพวกมันหันมาทางบ้านกู มึงเสือกโพสต์เข่าคาง มึงอยากเป็นพระเอกเหรอ มึงคิดว่ามึงโพสต์อย่างนี้แล้วมึงจะดูเป็นพระเอกเหรอฮะโจ๋โซเชียล นะ กูเนี่ยออกตัวชัดเจนน่ะมาดิ โจตำรวจเก่าอ่ะมึงอ่ะ ปะทะกูหน่อยไหม นะ อย่าเก่งน้องอย่าเก่งอย่าเก่งในกลุ่ม ปะทะกูหน่อย กูอยากเจอคนเก่งโจ๋โซเชียล โพสต์มาหมาอย่างนี้เจอกันหน่อยมา